สวัสดีพี่น้องนะคะที่เข้ามาเรียนในวันนี้ข้าพเจ้าได้นำหัวข้อการเข้าใจการฟังเสียงของพระวิญญาณซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้นำหัวข้อการฟังเสียงของพระเจ้าซึ่งการฟังเสียงของพระเจ้านั้นสามารถฟังได้หลายทางนะคะเช่นทางพระคำของพระเจ้าแล้วก็สองพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็สามสถานการณ์ต่างๆที่เตือนเราซ้ำๆ แล้วก็สี่ทางนิมิต หรือความฝันห้าคำเผยพระวจนะนั่นคือเราสามารถฟังเสียงของพระเจ้าผ่าน ด้านที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยมานะคะแต่วันนี้ข้าพเจ้าได้นำ การฟังเสียงทางพระวิญญาณมาพูดซ้ำอีกนะคะเพื่อให้พี่น้องได้เรียนรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้น การฟังเสียงของพระวิญญาณนั้นข้อหนึ่งให้เราฟังเสียงของพระวิญญาณจากภายในใจเรา ค่ะพระเจ้าเป็นองค์พระวิญญาณ เราจะฟังเสียงของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณคือฟังจากข้างในข้างในคือในชีวิตของเรานี่แหละ อย่าฟังจากข้างนอก อย่าฟังจากหูนะคะเป็นลักษณะที่พระวิญญาณตรัสกับเรา หรืออาจเป็นลักษณะที่เป็นความปรารถนาใน ในใจของเรานี่คือที่เราจะฟังจากพระวิญญาณ ซึ่งการที่ปรารถนาจากในใจนี้พระเจ้าจะใส่ให้เรานะคะการปรารถนา จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะบางทีการที่เราปรารถนาอาจจะ เป็นสิ่งที่สำหรับเนื้อหนังนะคะแต่พระเจ้าจะใส่ให้เรา โดยการที่บางทีเราเติบโตการปรารถนาของเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเช่นการปรารถนานี้เป็นเกี่ยวกับการเราอยากรับใช้หรือว่า เราอยากจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นนี่เราอยากจะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าก็จะใส่ความปรารถนาให้กับเราในเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำจิตอยู่ภายในท่านให้ท่านมีใจปรารถนา ทั้งให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์นะคะเนี่ยพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเรานะคะจะทำงานในชีวิตของเราให้ชีวิตของเรานี้ดีและสมบูรณ์ค่ะเมื่อเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราเป็นบุตรของพระเจ้านะคะนะพระเจ้าจะใส่สิ่งดีๆให้กับเราโดยพระวิญญาณจะทำงานในข้างในเรานะคะ เข้าใจการฟังเสียงของพระวิญญาณสองให้ฟังเสียงพระวิญญาณขณะเราเข้าไปอยู่ในการทรงสถิต การเข้าไปอยู่ในการทรงสถิต ให้ฟังขณะที่เราอธิษฐาน หรือเฝ้าเดี่ยวระยะหนึ่งจนสัมผัสได้ถึงสันติสุข ในขณะที่เราอธิษฐานเราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าอยู่นั้น เรา ได้ อธิษฐานจน ลึกซึ้งในพระเจ้าจน สัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงสถิตกับเรา เราเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าแล้วเราไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องอื่นแล้วตอนนี้เราอู้เรามีสันติสุขมากพระเจ้าสถิตกับเราพระเจ้าทรงสัมผัสแต่ต้องเรานี่แหละให้เราเริ่มฟัง พระวิญญาณเริ่มฟังเสียงของพระวิญญาณว่าพระองค์จะตรัสอะไรกับเราพระองค์จะพูดอะไรกับเรา นะคะเราฟังเราเราฟังพระองค์ด้วย ใน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสาม เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า นี่ พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรานี่เราจะพบพระเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าหาพระเจ้าการที่เรา แสวงหาพระเจ้านี้เราก็จะ มีความตั้งใจหน่อยมีความปรารถนามากหน่อยเพื่อเราจะได้พบพระเจ้าเอเมนไหมคะเราจะไม่ทำ เข้าหาพระเจ้าแล้วนะอธิษฐานแล้วนะนมัสการแล้วนะลูกไปแล้วเนี่ยลูกได้ทำแล้ว มันจะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราถ้าเราแสวงหาพระเจ้าเราก็แสวงด้วย ใจจิตใจที่เราปรารถนาพระเจ้าเราต้องการพระเจ้า เราอยากได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเราอยากให้พระเจ้าสถิตกับเราให้พระเจ้าสัมผัสแต่ต้องเราพระองค์พูดกับลูก ใช่ไหมคะเอเมน นั่นแหละ เจ้าจงแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้านะคะ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อสามจงทูลเรา ทูลเราก็คือเราอธิษฐานต่อพระเจ้า และเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งที่ใหญ่ยิ่งและที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้าเนี่ยพระเจ้าจะเปิดเผย เมื่อเราทูลต่อพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะตอบเราและบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้สิ่งที่ปิดซ่อนไว้พระเจ้าจะเปิดเผยให้เรารู้นะคะเมื่อเราเข้าหาพระเจ้าเมื่อเราทูลต่อพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาพระองค์นะคะสิ่งที่เราจะได้พระเจ้าก็จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะคะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างเปิดเผยสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราจะได้รับการเปิด หูตาใจและเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพิ่มขึ้นเอเมนไหมคะ ค่ะ ต่อไปค่ะสามลักษณะเสียงของพระวิญญาณ จะเป็นเสียงแผ่วเบานะคะบางทีเราตั้งใจฟังโอ้พระเจ้าไม่พูดสักทีทำไมเราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าบางทีเสียงของพระเจ้าจะแผ่วเบา นะคะเราต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟังว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับเรานะคะ ถ้าเรานิ่ง นิ่งสงบไม่คิดเรื่องอื่น ไม่ไม่ร้อนรุ่มสูงซวงไม่กังวลนะคะให้เรานิ่งเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าการนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเรายังคิดอยู่ถ้าเรายังกังวลอยู่เราก็จะไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะ ต่อไปค่ะสี่เราจะสามารถได้ยินเสียงของพระวิญญาณได้เมื่อใจเราสงบ นะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกเนี่ย ถ้าเรานิ่งเราก็จะได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะเพราะว่า พระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่เรานมัสการนั้น เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าพระที่อยู่ในโลกนี้ นะคะเพราะว่าสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เห็นไหมคะว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนพระเจ้าสร้างเราสร้างมนุษย์เนี่ยนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าจงนิ่งเสียเราเราคือพระเจ้าของเจ้า ให้พี่น้องได้เกิดความมั่นใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่เราติดตามพระองค์พระเจ้าที่เรานมัสการนั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เหนือพระอื่นในโลกนี้ เอเมนไหมคะ อาเมนขอบคุณพระเจ้า ต่อไปค่ะข้อสุดท้าย เสียงของพระวิญญาณต้องสอดคล้องกับพระคัมภีร์ พระวจนะหรือขยายความจากพระวจนะ เสียงของพระเจ้าเช่น ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบหกจงอย่าละเลยที่จะกระทำการดีและจงแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน เพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าค่ะแต่ถ้าเสียงที่บอกเราข้างในบอกว่า เออไม่เป็นไรหรอกอืมไม่ต้องแบ่งปันข้าวของเขาก็ได้หรอกเพราะว่าข้าวของของเรายังน้อยอยู่ ไว้ให้เรามีเยอะๆค่อยให้ อันนี้ขัดกับพระคัมภีร์นะคะขัดไหมคะ ขัดกับพระคัมภีร์นะพระคัมภีร์บอกว่าให้เรานี้ แบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันนะคะ นะถ้าเสียงมาไม่ตรงกับพระวจนะก็แสดงว่า ไม่ใช่เสียงมาจากพระวิญญาณเราสามารถแยกได้เอเมนไหมคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหก แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้นจะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่งและจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้วนะคะ แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้า จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ มาช่วยเรามาสอนเราทุกเรื่องทุกสิ่ง พระวิญญาณจะสอนเราค่ะทุกเรื่องเลยนะคะไม่ใช่บางเรื่องแต่ทุกเรื่องที่พระวิญญาณจะนำเราและสอนเรา ให้เราแยกให้ได้ว่าเป็นเสียงพระวิญญาณหรือเสียงผี นะเสียงมันจะมาสองเสียงนะเสียงพระวิญญาณคือมาจากพระเจ้าและเสียงจากผีมารซาตานก็จะมาเหมือนกันนะคะ บางทีเสียงผีมารซาตานก็จะเป็นเหตุผลนะคะเป็นเหตุผลหรือบางทีอาจจะเป็นเสียงของเนื้อหนังของเราก็ได้นะคะ เราก็แยกให้ได้แล้วก็เรียนรู้นะคะเราอาจจะถ้ายังไม่เข้าใจก็ยังจะต้องถามอาจารย์ถามพี่เลี้ยงนะคะ พระคัมภีร์เตือนไว้อย่าไปเชื่อฟังวิญญาณปีศาจมันจะสอนความเท็จ หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อหนึ่งพระวิญญาณได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าต่อไปภายหน้าจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อโดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณที่ล่อลวงและฟังคำสอนของพวกผีปีศาจ นะคะเนี่ยพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าจะมี บางคนละทิ้งความเชื่อนะคะ ก็เมื่อเราอ่านเมื่อเราอ่านพระวจนะ เราก็จะ ได้เกิดความเชื่อและเราก็จะได้เชื่อฟังทำตามพระวจนะของพระเจ้า ให้เรารักษาชีวิตของเราโดยเข้ามาอยู่ในการปกคุมฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรในคริสตจักรที่มีการทรงสถิตสบที่ ได้รับการเจิมสบที่รักพระเจ้าสบที่มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า นะคะเราก็จะเข้ามาอยู่ในการปกคุมของสบของคริสตจักรเพื่อชีวิตของเราก็จะปลอดภัยในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเอเมนไหมคะ เราจะได้ไม่เป็นหลงในคำสอนเท็จอ่าเพราะว่าการการสอนเท็จนั้นจะเข้ามาเยอะมากในยุคยุคสุดท้ายเพื่อจะนำคนออกจากทางของพระเจ้า มันไม่ต้องการให้คนเดินกับพระเจ้ามันไม่ต้องการให้คนมาหาพระเจ้าเยอะๆมันก็จะทำงานของมัน พวกผีปีศาจนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ บทเรียนนี้สรุปเสียงของพระวิญญาณจะมาจากส่วนลึกภายในนะคะ แล้วก็แผ่วเบาพี่น้องก็ต้องตั้งใจฟังในเมื่อแผ่วเบาเราก็ต้องนิ่งเงียบฟังเสียงของพระวิญญาณ สอดคล้องกับพระคัมภีร์เสียงของพระวิญญาณจะสอดคล้องกับพระคัมภีร์ไม่แตกแยกกันนะคะจะสอดคล้องไปด้วยกันเสียงนั้นแต่ถ้าไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ก็คือเป็นเสียงที่มาจากมาร เราสามารถแยกได้เอเมนไหมคะเอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ